세상이란 게 지치면 당신의 안에서 삶이 한결같이 시들지 않는 사랑 때문이죠.
ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับคิมเซจอง เพราะ มากๆเลยนะครับเมื่อกี้นี้
ขอบคุณค่ะ
เด้ เพราะไหมครับ ชอบไหมฮะ ขอเสียงกรี๊ดอีกที
ค่ะ 진짜 세상 타이 너무너무 보고 싶었어요. 랑랑카.
คิดถึงมากๆจริงๆค่ะเซซังไทย
진짜 처음에 들어와서 세상들 보는데 눈물이 울컥해가지고 그 창구 꽃길 불렀거든요. 진짜 너무너무 보고 싶었어요.
คือตอนแรกที่เดินเข้ามาบนเวทีเนี่ยพอเห็นเซซังปุ๊บน้ำตาจะไหลเลยทีเดียวค่ะ ต้องกลั้นน้ำตาไว้แล้วก็ร้องเพลง Flower Way เมื่อกี้นะคะ คิดถึงทุกคนมากเลยค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะครับแน่นอนครับวันนี้เป็น first fan meeting เลยนะครับกับ 2022 นะครับเซจองเซซัง Diary นั่นเองถือว่าเป็นการทัวร์เอเชียนะครับแล้วก็วันนี้ได้มาอยู่ที่นี่แล้วกับประเทศไทยและก็เซซังชาวไทยทุกๆคนนะครับและที่สำคัญเลยนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้มาเจอแฟนๆชาวไทยซึ่งถือว่าเป็นความตั้งใจของคุณเซจองด้วยเจอปุ๊บอยากจะมีความในใจอะไรบอกเซซังไทยเริ่มต้นสักนิดนึงก่อนไหมครับมีไหม
꼭 하고 싶었던 말이요?
สิ่งที่อยากจะพูดเหรอคะ
일단 사랑해요.
รักนะคะ
라라카 너무 사랑하고, 근데 진짜 계속 아까 했던 말 그대로인 것 같아요. 너무 보고 싶었고 사랑하고 이 말을 진심으로 눈 보고 전해주고 싶었어요. 이렇게 볼 일이 너무 없다 보니까 항상 멀리서 이렇게 응원해주시는 것만 따로 봤잖아요. 근데 이렇게 직접 마주하게 되니까 속이 막 뜨겁고 뭔가 울컥울컥 하는 게 계속 올라오는 것 같아요.
ก็คงจะเป็นคำพูดเดิมๆที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือคำว่ารักแล้วก็คิดถึงเพราะว่า อยากจะเจอเป็นตัวเป็นๆแบบนี้อยากจะพูดต่อหน้าแบบนี้ว่ารักและคิดถึงมากๆเพราะจริงๆก็ทราบอยู่นะครับว่าทุกคนเนี่ยคอยให้กำลังใจ
อืม
เซจองแบบว่าถึงแม้จะอยู่ระยะห่างไกลมากๆแต่ว่าก็อยากจะแบบ เจอการตัวเป็นๆแบบนี้แล้วก็อยากจะพูดต่อหน้าแบบนี้ว่ารักและคิดถึงค่ะ
เด้ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมีเรื่องราวเยอะเลยที่ จะถามคุณเซจองนะครับเพราะว่ามีแฟนๆติดตามละครมาเยอะมากแล้วก็อยากรู้จักตัวตนอยากรู้จักตัวจริงวันนี้มากๆนะครับเริ่มต้นก่อนเลยมาเมืองไทยปั๊บทำอะไรไปแล้วบ้างครับ
저요? 이번에 왔을 때요?
ครั้งนี้เหรอครับ
เด้
이번에 왔을 때는 사실 비행기가 너무 늦게 도착해가지고 바로 자느라 바빴는데
คือเครื่องมันลงดึกค่ะก็เลยนอนอย่างเดียวเลยค่ะ
<laughs> 근데 저번 제가 놀러 왔을 때는 오자마자 푸팟퐁 커리 맛있는 집 계속 찾았었어요.
แต่ครั้งก่อนที่มาเมืองไทยเนี่ยก็พยายามตามหาร้านที่ทำปูผัดผงกะหรี่อร่อย
제 진짜 최애 음식이에요.
เป็นอาหารที่ส่วนตัวชอบมากที่สุดเลยค่ะ
ปูผัดผงกะหรี่ได้กินอย่างเดียวไหมครับหรือว่าได้กินอย่างอื่นด้วย
푸팟퐁 커리랑 다른 거는 이제 당연히 쏨땀이랑 팟타이랑 이런 거
ส้มตำผัด
네, 다 먹었 는데 역시나 푸팟퐁 커리를 이길 수 없어요.
เดี๋ยว
แน่นอนว่าก็ทานทั้งส้มตำอะไรต่างๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรสามารถเอาชนะปูผัดผงกะหรี่ได้
แต่ว่าที่บอกว่าเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้าแฟนมีตติ้งเนี่ยได้มาเที่ยวเมืองไทยแล้วนะครับได้ข่าวว่าไปหลายที่เลยโดยเฉพาะไปที่ภูเก็ตมาด้วย ไปเที่ยวภูเก็ตมาไปเล่นทะเลมาเล่นกระดานโต้คลื่นเป็นยังไงบ้างครับ
일단 제가 생각보다 운동신경이 좋잖아요, 여러분.
คือจริงๆแล้วดิฉันมีเซนส์ในด้านของการกีฬาสูงใช่ไหมคะทุกคน
เด็
근데 저뿐만 아니라 가족들 다 같이 서핑 도전했을 때 저희 엄마도 나이가 꽤 있으시거든요.
คือจริงๆเซิร์ฟเนี่ยไม่ใช่เฉพาะตัวฉันคนเดียวนะคะแต่ว่าครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยก็อายุเยอะอยู่นะคะ
근데 모두 4번 안에 성공했어요.
แต่ทุกคนสามารถเซิร์ฟได้ใน4ครั้งเท่านั้นค่ะ
즉 저는 유전자를 타고났다는 거죠.
นั่นแปลว่ายีนของฉันมันดีอยู่แล้วอะค่ะ
เด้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 แล้วที่สำคัญคือมีหลายคนถามเป็นห่วงคือคนไทยเห็นแล้วเป็นห่วงว่าเอ๊ะกลัวไหมครับกลัวไหมกับการเล่นกระดานโต้คลื่นกลัวไหมกับอะไรที่มัน adventure บนทะเลแบบนี้
전혀 전혀 안 무섭고
ไม่เลยไม่กลัวเลยครับ
เด้
그리고 이제 그 연기자 선배님들 중에 서핑을 좋아하시는 선배님들이 진짜 많으세요.
แล้วก็ในบรรดารุ่นพี่ที่เป็นนักแสดงด้วยกันเนี่ยก็มีคนที่ชอบการเซิร์ฟอยู่แล้วเยอะด้วยนะครับ
อ่า
근데 그 이유가 연기랑 서핑이랑 은근 비슷한 것 같다라고 많이 표현을 해주시더라고요.
ซึ่งพี่ๆเหล่านั้นก็บอกว่าที่นักแสดงชอบโต้คลื่นเนี่ยเพราะว่าการแสดงและโต้คลื่นมันมีอะไรที่ใกล้เคียงกันอยู่
อ่า
파도가 다가올 때까지 가만히 보고 기다릴 줄 아는 게 이제 배우로서의 감정을 다루는 법이다라고 말씀하셨는데 이번에 서핑 배우면서 무슨 말인지 알 것 같다 얘기 느꼈던 것 같아요.
เด้
ซึ่งพี่ๆเขาบอกว่าการที่เรายืนรอนั่งรอนิ่งๆจนกว่าพายุไม่ใช่พายุจนกว่าคลื่นจะถาโถมเข้ามาเราต้องรู้จักควบคุมตัวเองเป็นมันคล้ายๆกับการแสดงอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นครั้งนี้ไปเราโต้คลื่นเนี่ยก็เลยลองดูลองออกก็เลยรู้สึกได้ว่าอ๋อมันที่พี่ๆเขาพูดเนี่ยมันจริงๆด้วย
อืม เด็ด อ่า อ่าก็เลยชอบด้วยนะครับเพราะว่ามันได้ฝึกหลายๆอย่างนอกจากจะสนุกแล้วยังได้ฝึกทักษะหลายๆอย่างในการโต้คลื่นด้วยนะครับนอกจากนี้ได้ข่าวว่าไม่ได้ไปแค่ภูเก็ตอย่างเดียวช่วงนี้เป็นช่วงที่พักผ่อนแล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยไปเที่ยวที่โอ้ได้ข่าวว่ามีไปเที่ยวที่อเมริกาด้วยใช่ไหมฮะเบ้
미국 갔을 때는 이제 개인적으로 행사 UCLA 그 대학교 이제 행사를 제가 해야 돼가지고 찾아갔는데 이때 그래도 나름 드라마 끝나고 처음 떠나는 해외여행이어서 매니저님하고 같이 디즈니랜드도 가고 또 할 수 있는 산타모니카 비치도 가고 최대한 여행을 즐기려고 노력했던 것 같아요.
อ่า
คือจริงๆแล้วการไปครั้งที่อเมริกาเนี่ยเป็นการไปเพราะงานนะครับเป็นงานของมหาวิทยาลัย UCLA
อืม
แต่ว่าเป็นการไปต่างประเทศในหลังจากที่ถ่ายทำละครเสร็จใหม่ๆก็เลยไปกับพี่ๆ manager แล้วก็ไปทั้งดิสนีย์แลนด์แล้วก็ไปที่ซานตาโมนิกาด้วยก็พยายามที่จะสนุกกับการท่องเที่ยวในครั้งนี้ให้มากที่สุดครับ
ถือว่าไปเที่ยวมากๆแบบนี้ไปพักผ่อนไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตหรือว่าจะเป็นที่ยุโรปอเมริกาก็ตามนะครับไปเที่ยวแบบนี้มันรู้สึกมันชาร์จพลังให้กับเรายังไงบ้างไหมครับหรือว่าเป็นการพักผ่อนแบบไหน
되는 것 같아요. 근데 확실한 건 저만의 좀 틈이 필요해요.
อ่าเดี๋ยว
글 쓸 틈이라든지 좀 혼자만의 생각에 잠길 만한 시간이 무조건 필요하고 그리 고 갈 때 꼭 이루고자 하는 목표 하나씩은 갖고 가요.
อืม
예를 들면 푸켓 갈 때도 이번에 푸팟퐁커리 꼭 먹어야지 이런 목표처럼. 그래서 그걸 이루고 나면 그래도 이번 휴가는 잘 보냈다 이런 만족감을 얻는 것 같아요.
เด เด
คือแน่นอนว่าเป็นการชาร์จแน่นอนค่ะแต่ว่าเวลาไปท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยก็จะพยายามต้องคิดว่าต้องมีเวลาให้ตัวเองมีเวลาของตัวเองอาจจะเป็นเวลาในการเขียน เขียนบางอย่างหรือว่าเวลาที่คิดบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีเวลาที่จะไปท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยเราจะมีการตั้งเป้าหมายไว้บางอย่างไว้ก่อนที่จะเที่ยวเสมอยกตัวอย่างเช่นมาเมืองไทยครั้งนี้เนี่ยก็แบบว่าจะต้องกินปูผัดผงกะหรี่ที่อร่อยที่สุดให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าหากว่าเราสามารถที่จะใช้เวลาได้มีเวลาส่วนตัวแล้วก็รวมถึงทำเป้าหมายที่เราตั้งไว้สำเร็จเนี่ยก็ถือว่าเราก็จะกลับมาคิดว่าอ๋อการท่องเที่ยวครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะอะไรประมาณนี้ครับ
น่ารักมากเลย เมื่อกี้ประโยคยาวมากแต่ว่าฟังแล้วแบบโอ้ คือเข้าใจคือฟังทีเดียวเรื่องเดียวเลยนะครับผม น่ารักไหมครับ เนอะ จะพูดสั้นพูดยาวน่ารักหมดอยู่แล้ว ใช่ไม่ใช่ เด้ มาถึงเรื่องนี้ดีกว่าครับเรื่องผลงานล่าสุดดีกว่าได้ข่าวว่า เพิ่งจบไปด้วยนะครับกับเรื่องของ Today's Webtoon นะครับเรื่องนี้ใครดูแล้วยกมือหน่อย แม่ ชอบไม่ชอบ สนุกไหม ทุกคนชอบซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้เล่าให้ฟังหน่อยเสียว่าเป็นผลงานแบบไหนสำหรับคุณเซจอง
일단 두 번째 꿈을 꾸기 시작한 마음이의 일대기를 그린 내용인데요.
เด็ก
คือมันเป็นเรื่องราวที่ว่าถึง ความฝันที่สองของมาอึนนะครับ
근데 진짜 이 드라마 찍으면서 저 자체도 정말 위로를 많이 받았었거든요.
ซึ่งตอนที่ถ่ายภาพยนตร์ถ่ายซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยตัวส่วนตัวเองเซจองเองก็ได้รับการปลอบใจค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ
그래서 보시는 분들도 꼭 보면서 같이 위로를 받았으면 좋겠다 생각이 들었는데 이렇게 태국 팬분들이 많이 봐주셔서 진심으로 감사드리고 꼭 위로 전달됐기를 바랍니다.
ก็คิดว่าถ้าหากว่าแฟนๆได้ชมกันเนี่ยก็คงจะได้การกำลังใจการปลอบใจเหมือนเซจองแต่ว่าเห็นว่าแฟนๆไทยได้ชมกันเยอะขนาดนี้ก็คิดว่าอยากให้ทุกคนได้รับกำลังใจได้รับการปลอบใจเหมือนที่เซจองได้รับทุกคนนะคะ
เดเพราะทุกคนชอบเรื่องนี้มากๆเลยนะครับอยากจะบอกคุณเซจองว่าประทับใจในเรื่องนี้จริงๆครับ
감사합니다. ขอบคุณค่ะ
เด แล้วก็ได้ข่าวว่าสำหรับแฟนมีตติ้งในวันนี้เนี่ยซึ่งเป็นโลกของคุณเซจองเองเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคุณเซจองตั้งใจมากๆเลยนะครับตั้งแต่เพลงแรกเลย เพลงเมื่อกี้เปิดตัวมาเพราะ มากคือผมเชื่อว่าทุกคนคงรู้สึกเหมือนผมคือได้ฟังร้องสดๆร้องจริงๆตรงนี้ทุกคนรู้สึกประทับใจมากทำไม ถึงเลือกเพลงนี้มาเป็นเพลงแรกในการเปิดแฟนมีตติ้งในวันนี้ครับ
가장 기본적인 이유는 저한테 지금 레벨 체크를 해보기 가장 좋은 곡이라서 고른 것도 있고요.
เด
คือจริงๆเหตุผลที่หลักๆเลยก็คือเป็นการเช็คเลเวลของเซจองเองก่อนนะครับ
그리고 지금의 저를 있게 해준 곡이기도 하고
แล้วก็เป็นเพลงที่ทำให้มีเซจองในวันนี้
그리고 이렇게 해외 팬미팅 오는 이 길 자체가 저한테는 굉장히 꽃길처럼 아름답고 행복했거든요.
อาเด
แล้วก็การที่ได้มาจัดแฟนมิทติ้งในต่างประเทศแบบนี้การเดินทางมามันเปรียบเสมือนดอกทางที่ดอกโรยด้วยดอกไม้นะครับ
그래서 정말 여러 가지 의미를 담아서 꽃길 통틀어서 제일 첫 번째 노래로 불러드리고 싶었던 것 같습니다.
ซึ่งก็จะประกอบกับความหมายดีๆเหล่านี้รวมๆกันก็เลยตัดสินใจเลือกเพลงนี้กับ Flower Way ครับ
นอกจากวันนี้นะครับ จะได้มาเจอตัวเป็นๆแบบนี้แล้วนะครับ ได้เห็นความน่ารักเห็นความสดใสของคุณเซจองแบบนี้แล้วนะครับ เรื่องเพลงวันนี้บอกเลยว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่คือกำไรจริงๆ จะได้ฟังหลายเพลงหลายความหมายหลายมีนิ่งมากๆ ต่อจากนี้